เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับ
ทีละคนไหมคะ
ได้ครับ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE นะครับ
สวัสดีครับปองอี PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
ครับกร PROXIE ครับ
วันนี้ PROXIE เป็นOppo Family ใช่ไหมคะมาทำอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ครับผม จริงๆ ก็ต้องเรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันดีของ Oppo แล้วกันนะครับผมเป็นวันครบรอบ Oppo 15 ปีพอดีครับผมซึ่งเรา PROXIE ว่าด้วยความที่พวกเราเป็น Family ของ Oppo นะครับพวกเราก็มาร่วมงาน แล้วก็มาแสดงความยินดีด้วยซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ด้วยครับผมก็จะเป็น Oppo Reno 10 Series 5G ครับ
เป็นยังไงบ้างคะถูกใจฟีเจอร์อะไรของ Oppo คะ
จริงๆ ตัวเนี้ยคือมีแบบกล้องเป็นกล้อง portrait ซูมได้นะครับผมเป็นแบบว่าเป็นกล้อง
ใช่
portrait ที่ซูมได้ใกล้ๆเลยครับผมก็ซูมเห็นชัดสวยงามมากครับ
ก็คือลองใช้แล้ว
ต้องลองใช้นะครับทุกคนต้องใช้ครับ
แล้วคนอื่นนะคะมีแบบว่าชอบฟีเจอร์อะไรของ Oppo บ้างไหม
ของผมชอบรูปร่างหน้าตาแล้วกันนะครับผมมันจะมีสีความแบบฉูดฉาดขี้เล่นขี้เล่นซึ่งจริงๆแล้วก็เข้ากับพวกเรา PROXIE นะครับเพราะเรา PROXIE เนี่ยก็มีสีเป็นประจำของตัวเองด้วย แต่ใน Oppo เป็นการเอาสีแต่ละสีเนี่ยมารวมกัน แล้วก็มีความแบบระยิบระยับมันวาววาวคือบอกเลยว่านอกจากกล้องที่สวยแล้วมือถือก็สวยด้วยเช่นกันครับ
วันนี้นอกจากมาแบบว่าร่วมอวยพรให้ Oppo ค่ะ เรามีโชว์หรือมีอะไรบ้างไหมเอ่ย
ก็สำหรับวันนี้ครับพวกเราเองก็มีโชว์พิเศษพิเศษครับเป็นเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนวันนี้ครับ ใช่ ครับ ครับ
โอเคอ่ะฝากอวยพรให้ Oppo นิดนึงดีกว่า
อ่ะผมก่อนไหม
ได้ครับ ก็ครบรอบ 15 ปีแล้วนะครับ ก็ขอให้ Oppo แบบคนไทยอยู่กับคนไทยทุกคนเป็นนานๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณให้ PROXIE แล้วก็พี่ๆอีกทุกคนนะครับ มาร่วมเป็น Family ของ Oppo นะครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ อย่างวันนี้เราก็แบบก็ มีด้วยนะครับ ใช่ใช่ใช่
ต้อง
เอ้ยทุกคนด้วยใช่ครับก็ฝาก Oppo
คนละซูมนะ
ฝากรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวด้วยครับ Oppo Reno 10 Series 5G ครับผม
ใช่ครับผม
พี่กันก็เลยโทรเลยเริ่มโทรโชว์เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวโทรให้ดูเลยครับ
ว่าไงพี่
โทรหันออกอย่างเงี้ย
เราต้องหันอย่างนี้ต้องหันอย่างนี้เอ๊ะใช่
อ่ะเรื่องงานของเราหน่อย
ครับผม
ยังไงบ้างคะโซเอาไปใน2 นาทีใช่ไหม
โหจริง ๆ ก็
12 นาทีจริงเหรอ
อันนี้พวกเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่ชัวร์
ใช่ครับ จริง
ว่าคือแบบหายแบบกังวลใจไปเลยไหมคะกับคอนเสิร์ตแรกและที่ใหญ่ขนาดนี้
จริงๆ พวกเราก็รู้สึกขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับผมที่ช่วย support พวกเรากันขนาดนี้นะครับพวกเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับผมว่าบัตรจะขายหมดเร็วอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยแล้วกันนะครับที่ช่วยกันทำงานอย่างหนักนะครับผมทำให้การขายบัตรนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พวกเราก็จะทำโชว์ให้ออกมาดีที่สุดในวันที่ 13 สิงหาคมครับก็อยากให้ทุกคนเตรียมตาเตรียมใจไว้ให้ดีๆเลยแล้วกันนะครับ
จะมีแบบว่าเพิ่มรอบอะไรพวกนี้ไหมคะ มีคุยกันไหมคะว่าแบบเฮ้ยโซเอาไวขนาดนี้ต้องเพิ่มรอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริง
จริงเรื่องนั้นคิดว่าพวกเราเองก็ไม่ชัวร์เหมือนกันครับผมอาจจะต้องถามคุณพ่อซะมากกว่าครับ
งั้นเดี๋ยวให้โอโทรหาคุณพ่อหน่อยนะคะว่า
อ๋อ
ๆ อาจจะต้องกลับไปที่สำนักงานก่อนครับเพราะว่า
เราต้องกลับไปที่สำนักงานครับผม
ยังไม่มีเบอร์คุณพ่อในเครื่องนี้ครับ ใช่
เชียงใหม่มากใช่ครับ
วันนั้นได้ข่าวว่าน้องกรมีแบบว่ากดบัตรด้วยไหมหรือว่ายังไงคะ
อ๋อใช่ครับกดบัตรด้วยครับจริงๆไม่ได้อยากจะแย่งกับทุกคนนะครับแต่ว่าเหมือนครอบครัวกรก็อยากมาสนับสนุน PROXIE ในฐานะแบบแฟนคลับ PROXIE ทุกคนนะครับก็เลย ท่านอาจจะแบบทำงานอยู่เราก็เลยต้องไปที่ร้านสะดวกซื้อครับแล้วก็ไปจิ้มเลยบอกว่าตรงนี้ตรงนี้แล้วก็จ่ายเงินไปแล้วก็ได้บัตรมาพอดีครับก็โชคดีมากๆแต่ว่าดีที่เพื่อนปลุกก่อนเพราะจริงๆกรงีบอยู่ครับแล้วก็แบบ คือกรไม่เชื่อว่าบัตรขายหมดจริงๆเลยครับเพราะว่าตอนแรกพวกเราก็กังวลกันเนาะว่าแบบว่า จะมีคนมาดูพวกเราหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วแบบแรง feedback สนับสนุนดีกันมากๆเราก็ต้องแบบรู้สึกภูมิใจแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ยิ่งแบบเติมไฟเติมพลังให้พวกเราตั้งใจซ้อมกันต่อไปเรื่อย
ของน้องกรกดไปกี่ใบคะ
ๆกดไป เหมือนจะ4นะครับ
อ๋อเต็มแม็กซ์
ใช่ครับ
แล้วของคนอื่นนะคะมีแบบว่าไปร่วมชะตากรรมกับ USER ไหมคะกดบัตร
จริงๆคุณไม่ได้กดเองแต่ว่าคือตอนนั้นอ่ะอาจจะเห็นใน TikTok ก่อนคือคุณหลับอยู่ <laughs> คือคุณหลับอยู่ใช่ครับแต่ว่าคุณเหมือนแบบได้ยินเสียงแว่วๆว่าบัตรหมดแล้วอย่างเงี้ยคือดุ้งตื่นขึ้นมาเลยว่าฝันหรือวะหรืออะไรเงี้ยก็
ฝันเลยวะ
เลยแบบตอนนั้นคุณเอออยู่ไงก็เลยแบบมองไปเขาคุยกันเรื่องบัตรหมดจริงๆก็เลยบอกว่าจริงเหรอพี่อะไรก็เลยช็อกอะไรก็เลยแบบว่าทักไปหาคุณแม่ในไลน์แม่ได้กดไหมบอกว่าครอบครัวกดเรียบร้อยแล้วแบบ
ฝันเลยวะ
อ่
เรียบร้อย
ว่าเขาแบบเขาไปแบบระดมทุนแบบไปแบบร่วมกันกดช่วยกัน
า ระดมทุนเลยเหรอ
เขาช่วยกันกดกันที่ร้านสะดวกซื้อครับผมใช่
อ๋อรวมพลกันกดนะแสดงว่าคือต้องกดให้ครอบครัวกันทั้งหมดนี้หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่
เอา
กดไหม
ก็จริงๆอยู่ที่จำนวนครอบครัวครับว่าแบบแต่ละคนจะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมก็พยายามจะกดเหมือนกันนะครับแต่ว่าของผมหมุนติ้วเลยครับ
มีแบบเคล็ดลับ
หมุนติ้ว
ก็ตอนแรกเห็นว่ามันมีที่นั่งแล้วก็เข้ากดเข้าไม่ได้เลยครับ
อ่าแต่ว่าคือเต็มที่แน่นอนวันนั้นเจอกันค่ะทำถึงซิงเกิลที่สี่นิดนึงไอ้ยซิงเกิลที่
ครับผม
ห้า
ห้าครับห้า
ห้าครับ
เป็นยังไงบ้างคะ feedback ดีมาก
อ่ะเจ็บอยู่
ก็สำหรับตอนนี้เจ็บอยู่ของเราเองนะครับก็ใกล้จะถึงล้านวิวแล้วครับผมตอนนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับทุกๆฝ่ายที่ให้การสนับสนุนเพลงของพวกเรานะครับผมก็ดีใจครับผมดีใจดีใจมากๆเลยครับ
หายเจ็บหรือยังคะ
อื
ยังเจ็บอยู่
ยังเจ็บอยู่ครับผม
มเจ็บอยู่เลยฮะ
อ่ะถ้าล้านวิวแล้วมีอะไรให้ USER คะเนี่ย
<laughs> ยังไงเอาเลย
ถ้าเรื่องนี้ผมว่าถามอองลีดีกว่าครับ
ล้านวิวมีอะไรให้ USER ครับ มีคอนเสิร์ตเลย
มีคอนเสิร์ตไง
ก็อันนั้นมีอยู่แล้ว
อะไร
เออได้อยู่แล้ว
แบบคุณจะมี challenge อะไรไหมมี challenge อะไรไหม
อ๋อ challenge เหรอครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจอะแต่ถ้าถึงล้านวิวแล้วก็ รอคอนเทนต์อื่นจาก PROXIE ได้เลยเพราะเรายังเหลืออีกตรึมครับผม
อ่า
ให้รอติดตามครับ
อ่าวิกเตอร์เตอร์มีอะไรให้ USER ไหมคะล้านวิว
มีอะไรไหมครับคุณจันวิก
ล้านวิวอะครับล้านวิวเดี๋ยวผม ลงคลิปผมเล่นเกมบอลแล้วก็
ใส่เพลงเจ็บอยู่
ใส่เพลงเจ็บอยู่
เต้นยังเต้นเต้นจะคลิปยังเจ็บอยู่
เต้นหน่อย
พยายามจะหาเวลาเต้นอยู่ครับแต่ว่าเหมือนเรามีซ้อมสำหรับคอนเสิร์ตครับผมก็เลย
อ๋อ อ่า
นะครับต้องซ้อมก่อนครับ
ต้องเต้นแล้วค่ะต้องใช้โลโก้อัดคลิปแล้วล่ะนะคะ USER รอดู
แน่นอนครับ จริง
อ่ะว่าไงคะ
เปล่าครับจริงๆมีความแบบอยากให้ทุกคนมาเจ็บอยู่กันในคอนเสิร์ตเพราะว่าไม่ใช่แค่เพลงนี้แต่ทุกๆเพลงที่เราเตรียมมานี่แบบเป็นเวอร์ชันที่แบบพิเศษสุดๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อใน section ต่อไป
เดี๋ยวโกรุ spoil เหรอ
เกินหลุด
โกรุ spoil เหรอ
อ่าค่ะอ่ะถามถึงเฟชชี่หน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็
ครับ
ไม่ใช
อ๋อโทษโทษโทษโท
โอ้โ
่
ษ
ห
อืมเอาทุกคนเลยนะ
ใช่ก็จริงๆที่ผ่านมามีคุณกองลีใช่ไหมที่แบบว่า แกด้วยไปด้วยกันเพิ่งไปรับน้องมหาลัยกันมาครับผมใช่ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆพี่ๆในมหาลัยแบบว่าต้อนรับอย่างดีมากๆครับผมแล้วก็เหมือนบรรยากาศคือไม่เกรงเลยใช่ไหมแบบว่าทุกคนแบบ enjoy มากๆแล้วก็แบบว่าทุกคนเข้าหาน่ารักมากๆเวลาคุยกันเนี่ยก็แบบว่า แบบสนุกอะเวลาพักก็พักอยู่ด้วยกันกับอองลีตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเพื่อนๆคนอื่นด้วยเป็นไงอองลีเป็นไง
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอีกประสบการณ์หนึ่งในชีวิตครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของลินด้วยที่แบบได้เจอผู้คนใหม่ๆในแบบวันหนึ่งแบบเราเยอะมากๆได้เพื่อนเยอะมากในวันนั้นครับก็รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับก็ได้เพื่อนที่ดีมาเยอะเลยครับผมก็หวังว่าจะเป็นการเปิดปีหนึ่งที่ผ่านมาได้ด้วยดีครับผมเป็นกำลังใจให้อองลีกับโชกุนด้วยครับ
ทั้งสองคนก็คืออยู่ที่มหาลัยเดียวกันใช่ไหมคะแต่ว่าคนละคณะ
ใช่ครับ อยู่คนละสาขา
คนละสาขา
คณะเดียวกัน
ใช่
ทางฝั่งนู้นเขาบอกว่าโชกุนก็คือมีเพื่อนตั้งแต่มหาลัยยังไม่เปิด
จริงๆก็
อันนี้
<laughs> ก็พอมีบ้างบางคนที่แบีบว่ารู้จักกันแล้วก็
พอม พอมี
แบบ ได้ทักถามกันว่าเอ้ยติดเหมือนกันเหรออะไรเงี้ยเออเดี๋ยวไว้เจอกันตอนรับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แต่พอไปถึงจริงก็ เหมือนแบบรู้จักคนนี้แล้วก็ไปคุยกับคนนั้นต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นการ make friend เรา friendly ไง
อ่า
อ่า เราเป็นคน friendly ไง
เรา friendly ก็คือปีหนึ่งกับปีสี่รู้จักโชกุนกันหมดแล้ว
ยัง <laughs> ไม่ขนาดนั้น
แต่ว่ายังไม่เปิดเทอมใช่ไหม
ยังไม่เปิดเทอมครับผมเมื่อกี้เป็นการรับน้องเฉยๆ
อ่าถามนิดนึงในส่วนคอนเสิร์ตเนาะแต่ขอวกกลับไปนิดนึงตกลงวงเรายังไงคะเนี่ยแฟนๆรออยู่บง
อ๋อบงเหรอครับผม
Merchandise ใช่ไหมครับ อันนี้ก็อยากจะให้รอติดตามจาก Official แล้วกันครับ เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียด
ใช่ใช่ครับ
อะไรขนาดนั้นครับ ก็มีแน่นอนแล้วก็ ทันคอนเสิร์ตแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฝากนะคะให้ฝากงานของ Oppo เนาะแล้วก็เดี๋ยวฝากงานของพวกเราด้วย
ได้ครับผมก็อยากจะขอฝากงานดีๆอย่างงานของ Oppo ครบรอบ 15 ปีด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับผม มาดูงานหรือว่ามาร่วมกันสนับสนุน support Oppo กันเยอะๆนะครับบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ ดีเยี่ยมราคาคุ้มค่ากล้องสวย ไม่รู้ผมจะชมอะไรแล้วครับเพราะว่า
หน้าจอลื่นชาร์จไว
ทุกอย่างมันดีไปหมดมันไหลลื่น
โอ้
ทุกอย่างคือดีมาก ไม่ดีไม่รู้แต่พวกเรามีกันครบทุกเครื่องเลย
<laughs>
ของดีของต้องมีนะครับก็ขอฝากงานดีๆอย่าง Oppo ครบรอบ 15 ปีไปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับก็ตารางงานต่างๆก็สามารถตามได้ที่ไหนบ้างครับน้องชาย
ได้ทาง
โยนไว้มาก
Instagram Facebook TikTok Twitter แล้วก็
YouTube IG
IG
YouTube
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 ทาง PROXIE ครับผม
Official โอเค
ใช่ครับผม
สามารถดูได้ในเครื่อง Oppo นะครับ
ใช่แล้วก็ฝากเพลงเจ็บอยู่ล่าสุดของพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับผมกับ Challenge นะครับเจ็บอยู่ Challenge นะครับไม่ว่าจะร้องเพลงเต้นหรือว่าจะสร้างคอนเทนต์อะไรก็สามารถทำได้เต็มที่เลยนะครับก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปส่องนะครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ